นี้ถูกไหมเราก็ช่องในช่องของแสดงความเห็นแล้วก็
โอ้ทำไมวิทยาพรเข้ามาคนเดียวเองอะ
แค่นี้เข้าใจไหม เราไม่ต้องไปสร้างโน้ตใหม่อะอย่างเช่นใครอยากสอนม.1นะลูก
ทำไมครูมัวแต่ทำ
เข้าไปช่องแสดงความเห็น
สายชาร์จไง
ก็ส่งงานครูในช่องนี้ ไม่ต้องสร้างโน้ตใหม่
เอ้าหูฟังครูติดข้างเดียวเฉยเลย
ลูกแต่อย่างเงี้ยไม่ต้องสร้างโน้ตใหม่พอนักเรียนยิ่งสร้างโน้ตใหม่เนี่ยงานมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไงวิทยาพรสบายดีไหมครับ
งานที่นักเรียนสร้างโน้ตไว้เนี่ยมันจะเยอะ
สบายดีเนาะ
ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นป่ะลูกเนี่ยอย่างเงี้ย
ใครเข้ามาใหม่เนี่ย
มันไม่ขึ้นอะไรอ่ะมันขึ้นไลน์ไหม
เวทกา อารยา สุภาวดี
มันมีคำว่าถูกแชร์
เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก่อน
เมื่อกี้อ่ะ
ได้ยินเสียงเพลงไหม
จอ อ่ะเดี๋ยวดูนะอันนี้แป๊บหนึ่ง
มันไม่ได้ยินหรอกเพราะครูไม่ได้เปิดไง
อะไร
ไม่รู้ว่าเปิดจะได้ยินหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนเนาะ
อ่ะพอเสร็จแล้วเข้าไปที่ห้องม.1/1ถูกไหม ไปที่คำว่าโน้ตอ่ะอันนี้ อ๋อมันไม่ขยับไปมาใช่ไหม อ๋อมันไม่ขยับใช่ไหมลูกในช่องโน้ตขยับนะ
ได้ยินไหมวิทยาพร
อ่ะครูแค่บอกว่าเวลาครูเขาลงโน้ตอ่ะนักเรียนก็ลงงานในช่องแสดงความคิดเห็นนักเรียนไม่ต้องสร้างโน้ตใหม่อันนี้งงไหม
อืม น่าจะไม่ได้ยินหรอกงั้นก็ระหว่างนี้ก็เช็คชื่ออารยา
ไม่ต้องสร้างโน้ตใหม่ให้ส่งงานใต้โพสต์ของคุณครูเขามันจะมีช่องเขียนว่าแสดง
อารยาอยู่ไหม
นะ อ่ะพอเสร็จแล้ว
เวทกา
เออมันก็มีรูปขึ้นมาเลยใจก็ดีอะแต่ทำไม
สุภาวดี
เข้าไม่ได้ไม่รู้อะ
ทำไมห้องเรามันไม่ค่อยเข้าเรียนนะสังเกตไหม
มันจะมีคำว่า
เพื่อนๆไม่ค่อยอยากเข้านะ
มันจะมีคำว่าแชร์ลูกแล้วเข้าไปที่หน้าจอของครู อ่ะนักเรียนดูตอนนี้มันขึ้นเป็น
หกคนตัวนี้
PowerPoint ยัง
ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้าคนเหรอ
แต่ทำไมไลน์นั้นน่ะ
เวทกาอารยาสี่คนตอนนี้มีสี่คน
ตรงเมื่อกี้ตรงโน้ตอะที่ครูสอนตรงโน้ตอะมันไม่ขึ้น
เดี๋ยวครูดูก่อนในไลน์อ่านแล้วกี่คน อ่านแล้วเจ็ดคน
ครับ
แปดคน
หายไปเลย
นักเรียน
ถูกครับว่าไงครับหายไปเลย
แปดคนแต่เข้าอยู่สี่คน
นักเรียน
ปกติห้องเราเข้าไปเรียนวิชาอื่นกี่คนอะ
ได้ยินไหมคะ
10กว่านะ
ช่อง ใน
น้อยนะ
ช่องโน้ตมันไม่ขึ้นโน้ต
ถ้าไล่จากสถิตินะ ไอแอนนะถ้าไล่จากสถิตินะ10ประมาณเขา15ขึ้นกันหมดเลยนะ
อ่ะดูนะคะวันนี้นะคะ ก็เกี่ยว แบบ เมื่อจบแล้วสอง
มี3/2เนี่ย น้อย
ก็จะ
มีสุชานันท์เข้ามาละ
อย่างอื่นนะคะแล้วก็ นะ
สุชานันท์
อันดับแรกเลยก็จะเป็น ได้ยินเสียงครูใช่ป่ะงานบ้านประเภทหนึ่งก็คือการดูแลรักษา บ้านแล้วก็
ใครอะอีกคนนึง
บ้าน
ผืนฟ้าใครอะ
อย่างเช่นอะไรบ้างที่เราเรียกว่างานบ้าน
สุธิดา
และพีพัฒน์อะไรบ้างที่เราเรียกว่างาน
ผืนฟ้านี่ใครครับ
ดีมากจันดี
ใครนะ
อะไรนะ
ครูไม่ได้ยินนะเมื่อกี้เนี่ย
ฮะอะไรนะ
อ๋อกาญจนา ตอนนี้9คนละ
เออแล้ว
ใกล้จะเป็นความจริง10คนละตอนนี้ทุกคนเห็นหน้า PowerPoint แล้วก็หน้าครูใช่ไหม
งานเกษตรงานเกษตรหมายถึงงานที่ทำเกี่ยวกับที่ดินเพื่อให้เกิด
ใช่ไหมสุธิดา
ผลผลิตนะ เพื่อให้เกิดผลผลิตทั้งการปลูกการเลี้ยงสัตว์การทำประมง
โอเค
การทำเกษตรผสมผสานนะคะโดยอาศัยความรู้ความชำนาญแล้วก็ประสบการณ์
สุชานันท์ โอเคเสียงดังชัดเจน
จำนวนคนต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดผลผลิตอย่างเช่นอะไรบ้างที่เราเรียกว่า
รอกันนะโหสัก10คนก่อนนะ
สรายุทธ เก่งมากธัญเทพ
ตอนนี้เข้ามาใหม่เป็น
ธัญเทพอะไรบ้างที่เราเรียกว่างานเกษตร
สุ วรรณรัตน์ อยู่กับ
ไกรวิทย์
ไอ้กันอีกแล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
ไกรวิทย์
สุวรรณรัตน์
ภูวนาย
สวัสดีครับ
อะไรนะยุพาดี
ใส่มงใส่แมสกันด้วยนะไอ้กันกับสุวรรณรัตน์อะหรือว่าอยู่แถวบ้าน
ผมของไม่เรียนออนไลน์แล้วค้างไว้
ใส่แมสด้วยนะหรือว่าเราอยู่แถวบ้าน
ดียุพาดี อยู่ไหม
ไอคิง
อ๋อ
คือใคร
อยู่บ้านก็อาบน้ำอาบท่าด้วยนะไม่ใช่ไม่อาบน้ำ
หรือว่าไอ้คิง ไอ้แสนหรือเปล่า ต่อไปนะคะก็คืองานประดิษฐ์งานประดิษฐ์ในที่นี้ก็คือ
ฟันเข้ายังสุวรรณรัตน์ฟันเข้ายัง
ยังไม่เรียน
สร้างสรรค์ของใช้สร้างผลผลิตชิ้นงาน
อืมโควิดเขาให้ไปทำอยู่เหรอ
เงิน
เวลาเรียนเขาก็เช็คชื่อ
ตกแต่ง ของใช้ต่างๆนะอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นงานประดิษฐ์วรพัฒน์
ตอนนี้10คนอะ ไม่ต้องรอละไหนๆก็ไหนๆเรียนเลย
วรพัฒน์
สุวรรณรัตน์ดูไปด้วยนะ
เดี๋ยวโทรคุยกับพี่
โอ้
ไม่ไหวได้ไงต้องเรียนตั้งกี่วิชาจ้า
คอมช้า
เรียนแม่งตั้ง3 สัปดาห์
มาดู เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้ก็เป็นรายวิชาสุขศึกษานะนักเรียน ส่วนวิชาพละศึกษาเดี๋ยวเอาไว้ชั่วโมงหน้าแต่วันนี้เป็นสุขศึกษาก่อน เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง
อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นการประดิษฐ์กระถางปลูกต้นไม้
ทีนี้มันสามวิชา
เหมือนมีคนโทรเข้าโทรศัพท์อ่ะเรื่องแรกที่เราจะเรียนครับ วัยและการเปลี่ยนแปลงเรามาดูวัยแรกครับนักเรียน เห็นชัดไหม
เอา
ไอ้สุชานันท์เห็นชัดไหม
สะดวกใช่ไหมก็รอแม่กลับมาแล้ว
โอเค
ทำงานตามที่แม่เขา
คนที่เข้ามาใหม่เป็นอะไรอะ
แล้วก็ส่งงาน
วีรพงษ์ใช่ไหม
เพราะว่าครูเขาจะส่ง
วีรพงษ์
การบ้านใน
ไอ้ก้าใช่ไหมเนี่ย
ไลน์อยู่แล้วใช่ไหมหนูก็รู้ว่าวันนี้เรียนสามวิชามีการบ้านไหม
แล้วก็ใครอีก เข้ามาใหม่เป็น
หลังจากที่แม่กลับมาแล้วเนาะ ทำแล้วก็
อ๋อ วัชระไอ โจ โอเคเอาเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะครับ คือวัยและการเปลี่ยนแปลงนะครับ วัยแรกที่เราจะเรียนก็คือวัยทารกนักเรียนดูไปพร้อมๆกันวัยทารกนะจำไว้นะ วัยทารกจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆวัยทารกจำไว้ก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง2ปี แรกเกิดจนถึง2ปีนะครับเขาเรียกว่าวัยทารกจำไว้นะ พัฒนาการด้านร่างกายของวัยทารกเลยหนึ่ง มีการเจริญเติบโตจากศีรษะสู่เท้า จากลำตัว ออกสู่มือและเท้านี่คือพัฒนาการแรก ต่อไปพัฒนาการด้านที่2คือด้านจิตใจและอารมณ์ เมื่อเติบโตขึ้นทารกจะสามารถแยกแยะอารมณ์ได้มากขึ้น ตามอิทธิพลของสิ่งเร้ายกตัวอย่างเช่น เมื่อทารกหิวนม ก็จะมีอาการงอแงใช่ไหมงอแงร้องไห้พอมารดาเอานมให้ก็จะ เงียบหุบปากนั่นแหละเงียบ ต่อไปนะครับด้านสังคม ด้านสังคมก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ซึมซับและการเปลี่ยนแปลงของบุคคลในบ้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ด้านสังคมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดพ่อแม่โหพูดจากันหวานเลยนะ คุณพ่อคุณแม่เธออะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาพูดกับลูกก็พูดจาแบบไพเราะเสนาะหู แต่ ในทางนี้ทางนั้นไม่ได้หมายความว่าเมื่อเด็กคนนี้โตขึ้นมาแล้วจะนิสัยดีนะ ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนี้โตขึ้นมาแล้วจะนิสัยดี มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของสังคม เพื่อนที่เรียนด้วยเพื่อนร่วมงานนะครับนักเรียน อันนี้ยกตัวอย่างเนาะบางคนก็อาจจะดีไปเลย ต่อไปด้านสติปัญญานะครับสามารถแสดงความชอบสิ่งที่รับรู้ได้ประมาณ7เดือนถึง2ปีก็คือตั้งแต่แรกเกิดนั่นแหละครับจนถึง2ปี ต่อไปครับ พัฒนาการทารก แรกคลอดจนถึง2ปีนี่คือทารกนะวัยทารก
ภาพมันไม่ขยับ
นอนขดตัว แขนขาจะงอ คออ่อน คออ่อนในที่นี้ไม่ใช่ว่ากินเหล้าไม่เก่งนะนักเรียนคนละเรื่องกัน คออ่อนในที่นี้เราสังเกตนัก ผู้ปกครองหรือว่า ชาวบ้านที่เขามีลูกอะไรเงี้ย เวลาเขาอุ้มไหมเขาจะจับตรงช่วงคอนะนักเรียนจับตรงช่วงคอแล้วก็ ยกอุ้มเพื่ออะไรคอเขายังอ่อนอยู่ไงคอทารกยังอ่อน
ขึ้นเป็นรูปของ
ตอนอ่อนเนี่ยประมาณ
บันทึกผลการสำรวจหรือยัง
1-2 สัปดาห์นะครับเขาจะยังอุ้มอยู่ประมาณนี้นะ พอหลังจากนั้น 1-3 เดือน
สไลด์ที่
ขันคอได้ เคลื่อนไหวแขนขาได้นะครับ ขันคอในที่นี้คือ สามารถคอเนี่ยสามารถหันซ้ายหันขวา
พอเต็มจอ
ได้
ขึ้นยังคะ
เคลื่อนไหวแขนกับขาได้ เริ่มเคลื่อนไหวละ
อันนี้ก็คือ
หลังจากเคลื่อนไหวต่อไป 4-6 เดือน
มีทั้งหมดด้วยกัน 5 งานถูกไหม
4-6 เดือนเริ่มละ
งานสร้างงานเกษตรงานประดิษฐ์งานสร้าง
จับสิ่งของพลิกคว่ำหงาย
ธุรกิจดูสำรวจมาให้เรียบร้อยแล้วไปทำ
หันตามเสียงเรียกชื่อ เช่น เรียกว่า
คุณนะ
มด
รับพีพัฒน์
อย่างเงี้ย มด X มดอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นเนาะ หรือจะเรียกว่าแอนก็ได้
รับพีพัฒน์
แอนอย่างเงี้ย แล้วก็หัน เป็นต้นครับ เรียกซุอย่างเงี้ยก็หันอย่างเงี้ย
กวาดบ้าน
ก็เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วง 4-6 เดือนนะครับ ต่อไป 7-9 เดือน นักเรียนดู 7-9 เดือน นั่งทรงตัวได้แล้วนะ
กวาดบ้านเป็นงานประเภทไหน
ได้ด้วยตนเองนะ 7-9 เดือนเนี่ย 7-9 เดือนนี่ใกล้จะครบ1ขวบนะครับ ใกล้จะ1ปีละ
ต่อไปจันดี
นั่งทรงตัวเองได้ มองตามของตกปรบมือ
การนินทาสวยงาม
หยิบของได้ สังเกตดูช่วงเวลาจะ1ปีหรือขวบหนึ่งของเด็ก หรือว่า ครอบครัวใครที่มีน้องๆนะ
ณัฐวุฒิ
สังเกตไหมเขาบอกตบมือ จ้าเอ๋อะไรเงี้ยแบบปิดนะละจ้าเอ๋อะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กก็จะยิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปช่วง 10-1 ปี
ตะกร้า
ซึ่งจะเข้าขวบหนึ่งละ เริ่มเกาะยืนตั้งไข่
ต่อไป
เกาะเดินได้ตั้งไข่ในที่นี้
ธัญเทศ
หมายความว่า ถ้าเกิดมีสิ่งของที่สามารถจับเป็นราวได้อย่างเงี้ย
แจ
ตั้งอยู่เงี้ย เขาก็สามารถไปเกาะแล้วลุกยืน แล้วก็เดินไต่ราวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ล้มบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะ ระหว่างทางมันก็ต้องโหไม่มีใครปูด้วยพรมแดงหรอกเนาะนักเรียน มันก็ต้องมีล้ม มี หนาม มีตะปูก้อนหินเป็นธรรมดาเนาะ กว่าเราจะโตขึ้นมาก็ต้องมีบาดแผลเต็มหัวเข่าแหละ ต่อไปครับ
ภูวนาย
พัฒนาการของทารก
สร้างชั้นวาง
แรกคลอดถึง2ปีเหมือนเดิม เมื่อกี้ 10 เดือนถึง1ปี ต่อไป
ต่อไป
1 ปีถึง3เดือนนะครับ 1 ปีถึง3เดือน
ธุรกิจการค้า
1 ปีถึง3เดือน เดินเองได้ละคราวนี้1ปีถึง3เดือนเดินเองได้
ทฤษฎ
แต่พ่อแม่เราก็ยังเป็นห่วงเหมือนเดิม
ี
ก็ต้องจับมือเดินเหมือนเดิม แต่ ถ้าอยู่ในบริเวณบ้านก็สามารถเดินเองได้ละ1ปีถึง6เดือนนะ เดินได้คล่องครับนักเรียนคราวนี้
ตา
1ปีถึง6เดือนเดินได้คล่องละ หลังจาก1ปี6เดือน1ปี7เดือนเดือนที่7วิ่งเตะลูกบอลได้แล้วครับเดือนที่7นะ
ธุรกิจ
วิ่งเตะลูกบอลได้แล้ว พอ2ปีปุ๊บ
พิชามน
กระโดดสองเท้า และสามารถตักอาหารรับประทานเองได้นะนักเรียนอาจจะมูมามอาจจะเลอะหกบ้างแต่ก็สามารถเริ่มช่วยตัวเองตักอาหารเข้าปากได้ละ สังเกตดูบางคนเด็กทารกบางคนก็ ถ้าไม่ตักอาหารก็ หยิบอะไรเศษลูกอมเงินลงเงินเหรียญอะไรเงี้ยเข้าปากนะเพราะเขายังไม่รู้นะครับ
ลูกอ่ะครูยังไม่ได้เรียกถาม
ต่อไปครับ วัยก่อนเรียนเมื่อกี้วัยอะไรสุธิดา
นักเรียนครูยังไม่ได้เรียกถาม
สุธิดา
ใครนะ
โอ้โหไม่ฟังเลยสุชานันท์
16อ่ะ
เมื่อกี้เรื่องอะไรวัยอะไร
ธุรกิจอุตสาหกรรม
เออ เออ ใช่ใช่
ธุรกิจอุตสาหกรรม
ใครอีกถามใครอีก
จ้า
อารยา
ยังไม่ได้เรียก ใครนะใครนะ
เมื่อกี้ได้ฟังไหม
อาริสาเออ
เมื่อกี้วัยอะไรครับ
เลี้ยงไก่ไข่
ทารก
ใคร
<laughs> ทารกอะไรล่ะ อ๋อลิ้นพันกัน
หนูเลขที่อ่ะ
วัยทารกแรกเกิดจนถึง2ปีนะครับจำไว้วัยทารกเนี่ยก็คือวัยตั้งแต่
ซ่อมแซมเก้าอี้
แรกเกิดจนถึง2ปีเนี่ยเขาเรียกวัยทารกต่อไปวัยที่2วัยก่อนเรียนนะครับ
เก่ง
วัยก่อนเรียนก็คือเป็นเด็กช่วงที่กำลังเจริญเติบโตนะวัยก่อนเรียนก็คือ เด็กยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ
ครูยังไม่เรียกชื่อใครใครคะ
ยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะวัยก่อนเรียนก็คือก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะครับ
อ่ะครบแล้วนะ
เด็กวัยก่อนเรียนหรือเด็กเป็นช่วงที่เด็กกำลังเจริญเติบโตนักเรียนพัฒนาการส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวให้คุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย อันนี้คือเป็นปัญหา ตั้งแต่เด็กเลยเมื่อสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ดี โหอบอุ่นบริเวณไม่มีอะไรเลยแบบเขาเรียกอะไรไม่มีในที่นี้คือไม่มีสิ่งเร้าที่ไม่ดีอ่ะ เราโตขึ้นมาเราก็จะเป็นคนดีนะแต่ถ้าเกิด
ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดบริเวณที่เราอยู่เนี่ยสิ่งสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย
อ้าวชาญชัย
โหมีแต่สารเสพติดมีแต่พวกขี้ยาเงี้ยโตขึ้นมาเราก็ หนีไม่พ้นครับนักเรียนก็จะอยู่แบบนั้นน่ะ ยกตัวอย่างนะแต่บางคนมันก็ อาจจะคิดได้อะไรเงี้ย เพราะช่วงวัยก่อนเรียนคือเป็นพฤติกรรมที่กำลัง เขาเรียกว่า ทำตามสภาพแวดล้อมก็คือเรียนรู้เรียนแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูวัยพัฒนาการของวัยก่อนเรียน พัฒนาการของวัยก่อนเรียน 1 3 ปี ช่วง 3 ปีนักเรียนสามารถปีนป่ายและกระโดดได้ เดินถอยหลัง ขี่3ล้อ รับประทานอาหารเองได้ ขี่3ล้อใครเคยไหม จักรยานแล้วมีข้างหลัง3ล้อ เคยปะ หรือไม่เคยกันเลย
ขายอาหารตามสั่ง
เกิดมาขี่มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ให้นักเรียนแยกประเภทแต่ละประเภท
4ล้อ ก็คือมีล้อหน้า2ล้อหลัง2
รูปนี้เมื่อเซฟไว้ที่นี่เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปที่เสร็จแล้วถ่ายแค่ไหนแล้วก็ติ๊กมาห้องหนึ่งช่องไหน ใครสงสัยตรงไหนถาม
อ๋อ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เออ เข้าใจ
รูปนี้ก็
ถ้าเอาง่ายๆคือข้างหลัง3ล้อใช่ไหม
ใครสงสัยไหม
อืม
ใครสงสัยไหมครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ ทุกคนน่าจะเคยนะ
ต่อไปหน้าต่อไป
ล้มบ้างอะไรบ้างเนาะ สนุกสนานกันไป พอเราเริ่มถีบได้มันก็พ่อ
แล้วจำได้
ผู้ปกครองก็ถอดล้อออกให้ปั่นแค่2ล้อ
จำได้
ต่อไปเมื่อกี้3ปีละ
ดีมีทั้งหมดกี่
ต่อไป4ปี เดินขึ้นบันได กระโดดข้ามสิ่งของ กระโดดขาเดียวได้ เขย่งปลายเท้าได้ อาบน้ำล้างหน้าได้
มี10
และสามารถแปรงฟันได้ด้วยตนเอง แต่จะสะอาดหรือไม่สะอาด ผู้ปกครองก็ต้องอาบให้เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเราสามารถเอาง่ายๆเล่นน้ำได้ อาบน้ำได้แล้ว
จอเหรอ
ผู้ปกครองก็บอก แปรงฟัน อะไรอย่างเงี้ย ต่อไป เข้าสู่ พัฒนาการวัยก่อนเรียน 5 ปีก็คือ 5 ขวบ กระโดดสลับขา กระโดดเชือก เต้นเป็นจังหวะ สามารถทรงตัวได้เป็นอย่างดี เช่นยืนขาเดียวได้นานๆ เดินบนกระดานแผ่นแคบๆได้ ทำไม 5 ปีถึงเต้นเข้าจังหวะได้ นักเรียนสังเกตดู ทำไมถึงเต้นเข้าจังหวะ พอมีเสียงเพลงปุ๊บ เด็กวัย 5 ขวบเนี่ย ช่วงที่กำลังจะเข้าอนุบาลน่ะนักเรียน พอได้ยินเสียงเพลงปุ๊บ มันจะ เขาเรียกอะไร อยากที่จะเต้นหรือว่าเต้นเข้าจังหวะ สังเกตดูนะ เวลาเราตบมืออะไรเงี้ย หรือว่ายุให้น้องเราเต้นมันก็เต้นนะ เด็กวัย 5 ขวบคือกล้าแสดงออกมาก
ไม่บอกอะไรอ่ะ
ต่อไปพัฒนาการตามช่วงของอายุนะครับ 6 ปี 6 ปีนะครับ วัยก่อนเรียนกระโดดจากที่สูงได้ เล่นฟุตบอลแบบเด็กโตได้ มีความสามารถในการทรงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ 6 ปีก็คือเหมือนจะเข้าอนุบาล1แล้วอะ นี่คือวัยก่อนเรียนนะครับ
งานนี้ใครยังไม่ส่งบ้าง
วันนี้เราเรียนแค่3วัยพอ
ย้อนไปส่ง
ต่อไปพัฒนาการทางด้านร่างกายของวัยก่อนเรียนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลย ถีบ3ล้อได้ ทำทรงตัวได้ สามารถ วาดรูปก็สำคัญนะครับวัยก่อนเรียนก็ชอบวาดรูปนะ สังเกตดูนะชอบวาดรูประบายสีอย่างนี้นะครับเป็นต้น อ่ะมาดูวัยสุดท้ายวันนี้เอาแค่วัยเรียนถึงแค่วัยเรียนวัยที่1คือ วัย แรกเกิดจนถึงอายุ2ปีก็คือวัยทารกวัยที่2คือวัยก่อนเรียน และก็วัยที่3คือวัยเรียนครับ มาดูวัยเรียน วัยเรียนครับด้านร่างกายก่อนด้านแรกเลยด้านร่างกายมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างกว้างขวาง มากกว่าวัยเรียน มากกว่าวัยก่อนเรียนก่อนวัยเรียน มีการ เจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างกว้างขวางนะครับนักเรียน มากกว่า วัยก่อนวัยเรียนนะครับไม่ใช่วัยเรียนก่อนวัยเรียน ต่อไปด้านจิตใจและอารมณ์เริ่มมีอารมณ์ต่างๆเข้ามาในแง่ดีบ้างและไม่พึงพอใจที่แสดงออกได้และไม่ได้ อย่างเช่นโกรธบางคนก็จะเก็บไว้ในใจ แต่ถ้าเกิดดีใจโหดีใจก็หัวเราะเฮฮากับเพื่อนเลยเหมือนอารยาชอบดีใจอย่างเงี้ยแต่เวลาโกรธก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยสมมุติเนาะสมมุติ อารยาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เอ้ยแต่คนที่น่าจะเป็นจริงๆน่าจะเป็น วิทยาพรอะใช่ไหม วิทยาพรไม่อยู่ละดูน้องอยู่ ต่อไปนะครับด้านสังคมมาดูด้านสังคม มีการปรับตัวในช่วงของการเข้าเรียนครับเพื่อพบกับกลุ่มเพื่อนใหม่และครูที่โรงเรียนเนี่ยข้อนี้เนี่ยทุกคนต้องเคยผ่านแน่นอนด้านเนี้ยด้านสังคมเนี่ย วัยเรียนเนี่ย มีการปรับตัวในช่วงของการเข้าเรียนยกตัวอย่างเช่นเราจะเข้าอนุบาล เราจำได้หรือเปล่าเราจะเข้าอนุบาลเนี่ยอ่ะ ถามทีละคนก่อน เอาวิทยาพรก่อนเข้าตอนที่เข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยใครไปส่ง พ่อกับแม่ อารยาล่ะใครไปส่ง ป้ากับแม่เวทกาใครไปส่ง ใครไปส่ง เอาเวทกาเงียบ
เออ แล้วอย่างชั่ว
สุชานันท์ใครไปส่ง
อ๋อ
อ่ะแล้วตอนนี้ถามกลับไปว่าเวลาไปโรงเรียนเข้าโรงอนุบาลเนี่ย มันเป็นยังไง ร้องไห้ไหม
อ่ะแล้วเวลาสอนทุกคนมาสอนตรงนี้เหรอ
ร้องไห้ไหม ไม่ถามเอาวิทยาพรก่อนเวลาพ่อกับแม่ไปส่งเนี่ยร้องไห้ไหม
อ่า
อันนี้มันไปติดแล้วก็ส่งครูมาแต่เวลาจะส่งต้องรอโน้ต
อ๋อไปถึงโรงเรียนไม่ร้อง
ก่อน
แล้วอารยาล่ะ ร้องไห้ไหม
ต้องรอโน้ตที่ครูวางไว้ในไลน์
ไม่ร้องไห้
กลุ่มก่อน
นี่แหละคือด้านสังคม
โน้ตเอง
บางคนจะร้องไห้ บางคนก็ไม่ร้องไห้
ถูกไหมเออ
นี่คือการเรียนรู้ บางคนเนี่ย พอพ่อแม่ผู้ปกครองไปส่งโรงเรียนปุ๊บ ช่วง วัยเรียนก็คืออนุบาลหนึ่งเนี่ย พอไปส่งเสร็จปุ๊บ
ใต้
บางคนจะร้องไห้ บางคนก็ไม่ร้องไห้ เพราะอะไร เพราะเข้าสังคมเริ่มมีเพื่อนละ
พอผู้ปกครอง
ต่อไปครับ ด้านสุดท้าย
จะหลายอัน
ด้านสติปัญญา
วันนี้มีใครสง
ด้านสติปัญญาก็คือ มีกระบวนการคิดมากขึ้น มีความเข้าใจในภาษาพูด และควบคุมการเคลื่อนไหวได้ ยกตัวอย่างเช่น ด้านสติปัญญา
เอาไม่สงสัย
ด้านสติปัญญา เวลาเราเข้าอนุบาลหนึ่ง อย่างแรกเลยครูจะบอกว่าอะไร กอไก่เขียนอย่างนี้ใช่ไหม มี จุดปะปะให้เราเขียนตามอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม
สงสัยไหมคะ
โอ้ สุชานันท์ก็เงียบเลยเนาะ นึกภาพไม่ออกกันเหรอ
เดี๋ยว
ต่อไป โอ้ วัยรุ่นเอาวัยรุ่นเอาไว้
ต่อไปออก
คาบหน้าดีกว่า ชั่วโมงหน้าเนาะ วัยรุ่นเอาไว้ชั่วโมงหน้า
สงสัยไหม
สั่งงานก่อน เอาง่ายๆ งานง่ายๆ
ต่อไป
ช่วยกันจำนะ งานครู ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนสรุป
แต่นักเรียนต้องรอครูก่อนนะเดี๋ยวคุณครูโพสต์ให้ก่อนนะนักเรียน
ให้นักเรียนสรุป วัยทารก จำไว้นะ 1ให้นักเรียนสรุปวัยทารก
ธัญเทพ
2ให้นักเรียนสรุปวัยก่อนเรียน และ3ให้นักเรียนสรุป
ได้ต่อไป
วัยเรียน เอาเป็นรูปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ให้ได้ใจความนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าครูจะสรุปเรื่องแรกเลย
พัชดลสงสัย
วัยทารก ครูจะสรุปแบบนี้ วัยทารกก็คือวัยแรกเกิดตั้งแต่แรกเกิดจนถึง2ปี
ภูวนาย
พัฒนาการของวัยทารกครูจะเขียนไว้นะ เดินได้เองในช่วง1ปี3เดือน เดินได้คล่อง1ปี6เดือน วิ่งเตะลูกบอลได้1ปี7เดือน กระโดด2เท้าและสามารถ ตักอาหารรับประทานเองได้ในเวลาในอายุ2ปีอย่างเงี้ย ครูก็สรุปแค่นี้นี่เสร็จละวัยทารก
วิภาดีสงสัยไหม
สามารถสรุปได้ไหม เอาสั้นๆแค่นี้ พิมพ์หรือเขียนใส่กระดาษ เดี๋ยวครูจะสร้างโน้ตไว้นะ ส่งในโน้ตนะครับ
นิพาสงสัยไหม
เดี๋ยวครูจะสร้างโน้ต ทำได้ไหม หรือว่ายากเกินไป
เหลือใครบ้างนะลูกที่ยังไม่ได้บอกชื่อครู
ยากไหม
ธันวา
สุวรรณรัตน์ยากไหม
หนูชื่อธันวาหรอ
อ๋อ
ชื่อจริง
ไอ สุภาวดีทำได้ไหม
เลขที่เท่าไหร่ลูก เลขที่4อ๋อ
ไม่ค่อยตอบกันเลยเนาะสุภาวดี
เห็นไหมว่าครูทำอะไร
ไอ มันเงียบๆไปหมดเลยเหงาเนาะ เหงาเหมือนกันนะ อืมไอ้โจทำได้อยู่ใช่ไหมโจ
โอ้โห อันนี้มัน พี่ใจ
สุชานันท์ทำได้ไหม
เวลาแชร์หน้าจอยังไม่เสถียรมั้ง เวลาแชร์หน้าจอในโน้ตอะ
สมบิ๊กสมบิ๊กเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
เด็กนักเรียนไม่เห็น
สมบิ๊กไหนวะ เด็กโรงเรียนไหนเนี่ย
ไม่เห็นโน้ตแต่เห็นหน้าจอ
สมบิ๊กนี่ใครวะอัชราเหรอ อ๋ออ๋อไป อยู่กับแฟนใช่ไหม
ไม่ใช่โน้ต
สุชานันท์ เดี๋ยวสรุปให้เพื่อนฟังอีกทีหนึ่งสิ ใช่ถ้าสุชานันท์ไม่ได้เดี๋ยวจะให้อารยานะ เอออ่ะ อ่ะสุชานันท์สรุปการบ้านเมื่อกี้เนี่ยครูสั่งอะไร โอเคแค่นั้นแหละจบ